ป้าม๊อก Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าม๊อกก็จะมา กัดสีบอนสีนะคะด้วยนี่เลยค่ะมะกรูดนะคะ ค่ะในมะกรูดนี้นะคะ ก็จะมีสารระเหยนะคะ สารระเหยที่จะช่วยไล่มดแมลง หนอนนะคะ แล้วก็ใน น้ำมะกรูดก็จะมีรส เปรี้ยวนะคะ เป็นกรดที่จะช่วย กัดสีบอนสีของเราได้ดีเลยล่ะค่ะ ต่อมาก็ชูรสนะคะ หรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ชูรสนี้ก็จะช่วย ขยายรากนะคะ เร่งการเจริญเติบโตแล้วก็บำรุงรากบำรุงใบเป็นอย่างดีเลยค่ะ ต่อมาก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนี่ก็มีวิตามิน B นะคะ วิตามิน B รวมค่ะ ที่ช่วย บำรุงลำต้นบำรุงใบนะคะ แล้วก็ รากเดินได้ดีค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่คือฮกหลงนะคะ เนี่ยค่ะเขากำลังจะกัดสีเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวป้าม๊อกนะคะ จะใช้ชูรสนะคะ1 ช้อนชาค่ะ โรยไปรอบๆนะคะ รอบๆลำต้นเขานะคะ ค่ะ นี่ก็อีกต้นนะคะฮกหลงเหมือนกันค่ะ โรยเข้าไปเลยนะคะ นี่กวนอูค่ะ1 ช้อนชานะคะโรยไปเลยค่ะ กวนอู กุ้งไกเซอร์ค่ะโรยไปเลยนะคะ ค่ะพอป้าม๊อกโรยชูรสลงไปแล้วนะคะป้าม๊อกก็จะใช้ นี่ค่ะ มะกรูดนะคะ ผ่านะคะ ผ่ากลางนะคะ ให้เป็นซีกนะคะ นี่ค่ะ ป้าม๊อกจะใช้1 ซี่นะคะ ต่อ1กระถางนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ บีบลงไปให้รอบเลยนะคะ แล้วก็มะกรูดนี่นะคะ เปลือกมะกรูดเนี่ยเราก็เอาไว้ในกระถางเลยนะคะ เพื่อป้องกันมดแมลงหนอนนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะกัดสีบอนสีนะคะ ให้สวยสดนะคะ ชมพูนะคะ เป็นชมพู ปิ้งเลยล่ะค่ะ จากใบเขียวนะคะ เป็นใบชมพูเลยนะคะ เราก็ได้แล้ว2ต้นนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็ทำเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็บีบโรยลงไปเหมือนเดิมนะคะ บีบให้รอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็วางเปลือกไว้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราก็บีบมะกรูดลงไปใน กระถางบอนสีแล้วนะคะ กระถางละครึ่งลูกนะคะ หรือ1ซีกนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมารดน้ำกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆป้าม๊อกก็จะมารดน้ำนะคะ ป้าม๊อกก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ 1 ฝานะคะ ต่อน้ำ5 ลิตรค่ะ แล้วก็ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังกับน้ำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ มาตักน้ำรดได้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็มารดกันเลยนะคะ รดราดไปที่โคนต้นนะคะ ค่ะ ให้ชูรสละลายนะคะ รดไปเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ1ต้นนะคะ ต้นที่2ค่ะ 6ถุงเหมือนกันนะคะ รดลงไปเลยค่ะ สูตรนี้รับรองนะคะ บอนสีของเพื่อนๆนะคะ สีสวยปิ๊งปังเลยละค่ะ จากสีเขียวเป็นสีชมพูหวานแหววเลยค่ะ กวนอูนะคะ กวนอูสีก็จะมันวาวนะคะ อิ่มน้ำเลยละค่ะ วงไกเซอร์ค่ะ ลงไปเลย ให้ชูรสละลายนะคะ ค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะ ใช้ได้กับบอนสีทุกชนิดเลยนะคะ นี่ค่ะกวนอูนะคะ สีเขาสีชมพูสดเลยนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ สูตรนี้นะคะป้าม๊อกใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ ค่ะฮกหลงค่ะ ออก ใบมาใหม่นะคะ สีชมพูเลยค่ะ หนึ่งกระถางนะคะ ต่อครึ่งลูกนะคะ หรือ1ซีกนะคะ ผงชูรสก็1ช้อนชานะคะ ต่อ1กระถางค่ะ สูตรนี้ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ รับรองเลยค่ะ บอนสีของเพื่อนๆนะคะ จะสวยนะคะ สีเด่นสีชัดนะคะ ใบอิ่มน้ำค่ะ ลำต้นแข็งแรงนะคะ แตกกอดีค่ะ สูตรนี้นะคะ บำรุงตั้งแต่รากนะคะ รากลำต้นแล้วก็ใบนะคะ แล้วก็เร่งสีที่ใบให้สวยนะคะ ลายจุดเด่นชัดค่ะ กระดูกสวยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ